พอดีผมเจอเทปนี้อยากให้ทุกท่านได้ฟังครับ ไปพร้อมๆกัน นะครับ สมัยที่ลุงพลแบบโดนเขาไปตรวจสอบรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาไปค้นรถอะไรประมาณนี้ นะเจ้าหน้าที่ไป ลุงพลก็แบบนี่แหละไม่พอใจ แต่จริงๆลุงพลก็อนุญาตนะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปปุ๊บว่าก็ให้ก็อนุญาตให้ให้ให้ค้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อ้างว่ามันมีหมายมาหรือเปล่าโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะก็ก็เป็นประเด็นเกิดความไม่พอใจนะครับ
กรณีของผมนะครับ
เสียงดัง
คืออยากจะถามว่าทางเจ้าหน้าที่ที่เขาบอกว่าเขาอยากจะเข้ามาขอความร่วมมือจาก ชาวบ้านหรือแม้กระทั่งคุณลุงเองตัวผมเองนะครับ อย่างกรณีที่ท่านมาค้น มาตรวจค้นรถยนต์ของผมอยู่ที่บ้าน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองไม่มีหมายค้นเนี่ย จำเป็นไหมต้องมีหมายค้น เพราะว่าวันที่ทางพิสูจน์หลักฐานเข้ามาค้นรถผมที่บ้าน ปรากฏว่าไม่มีหมายค้นและจะขอค้นในบ้านผมก็ได้ขยับรถมาข้างหน้า ซึ่งวันนั้นผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมันเยอะนะครับเพียงแต่ผมอยากถามว่าเจ้าหน้าที่ทำ ทำถูกต้องหรือไม่นะครับและก็จะมีวันหนึ่ง ซึ่งเจ้าหน้าที่พาผมไปที่โรงเรียน นะครับได้มีการถ่ายรูปภาพของผม ครึ่งครึ่งท่อนเต็มท่อนหน้าหลังทุกอย่างเขาทำเหมือนกับผมเป็น เหมือนกับจะเอารูปไปติดอะไรบางอย่าง ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องมีแต่ผมไปในจุดจุดนั้น และอีกหลายๆอย่างเพียงแต่ว่าผมผมก็ยังมีความเชื่อมั่นว่า เจ้าหน้าที่ยังมีส่วนที่ดีและส่วนที่ไม่ดี ผมเชื่อว่าในแต่ละคนเนี่ยจิตใต้สำนึกไม่เหมือนกันครับแต่การทำงานเนี่ยมุ่งเป้าไปอย่างเดียวคือทำงานให้ออกมาดีที่สุด ซึ่งตอนตอนที่ผมโดนตรวจค้นรถเนี่ยคือเชื่อว่าทุกคนก็ได้เห็นกันแล้วแหละว่าผมถึงขนาดต้องโกนหัวโกนคิ้ว คือมันทำให้ผมรู้สึกว่า โดนกดดัน ทำอะไรไม่ถูก
จนผมต้องโกนหัวโกนคิ้ว ไอ้ที่ลุงพลไม่พอใจว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีหมายค้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ผมก็เข้าใจลุงพลนะ แต่ลุงพลจะต้องโกนหัวโกนคิ้วเนี่ยนะครับ อันนี้ผมไม่เข้าใจ <laughs> คืองงตรงนี้ครับทุกท่าน คือเวลาเกิดอะไรก็ตามนะลุงพลแกจะแก้เคล็ดตลอดเลย คือเราไม่ได้ผิดเราไม่ได้เสียหายเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราจะไปแก้เคล็ดทำไมถูกไหมครับทุกท่าน ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรผิดพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเราจะแก้ ถูกไหมครับ อืม เออแบบ เหมือนกับแบบล้างซวยอะไรอย่างนี้เหรอ ผมก็ยังงงนะเอาจริงๆนะ เออ
ของกรณีของผมนะครับ
เอา
คืออยากจะถามว่าทางเจ้าหน้าที่ที่เขาบอกว่าเขาอยากจะเข้ามาขอความร่วมมือจากของกรณีของผมนะครับ
แค่มันเริ่มใหม่ เดี๋ยวนะ เอา
ของกรณีของผมนะครับ คืออยากจะถามว่าทางเจ้าหน้าที่ที่เขาบอกว่าเขาอยาก
เดี๋ยวนะครับทุกท่านผมขอ เข้าใหม่ทำไมมันเป็นแบบนี้
ของกรณีของผมนะครับ คืออยากจะถามว่าทางเจ้าหน้าที่ที่เขาบอกว่าเขาอยากจะเข้ามาขอความร่วมมือจาก
มันดูไม่ได้หรอ
ชาวบ้านหรือแม้กระทั่งคุณลุงเองตัวผมเองนะครับ อย่างกรณีที่ท่านมาค้น มาตรวจค้นรถยนต์ของผมอยู่ที่บ้าน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองไม่มีหมายค้นเนี่ย จำเป็นไหมต้องมีหมายค้น เพราะว่าวันที่ทางพิสูจน์หลักฐานเข้ามาค้นรถผมที่บ้าน ปรากฏว่าไม่มีหมายค้นและจะขอค้นในบ้านผมก็ได้ขยับรถมาข้างหน้า ซึ่งวันนั้นผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมันเยอะนะครับเพียงแต่ผมอยากถามว่าเจ้าหน้าที่ทำ ทำถูกต้องหรือไม่นะครับ
อืม
แล้วก็จะมีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งเจ้าหน้าที่พาผมไปที่โรงเรียน นะครับได้มีการถ่ายรูปภาพของผม ครึ่งครึ่งท่อนเต็มท่อนหน้าหลังทุกอย่างเขาทำเหมือนกับผมเป็น เหมือนกับจะเอารูปไปติดอะไรบางอย่าง ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องมีแต่ผมไปในจุดจุดนั้น และอีกหลายๆอย่างที่เป็นเพียงแต่ว่าผมผมก็ยังมีความเชื่อมั่นว่า เจ้าหน้าที่ยังมีส่วนที่ดีและส่วนที่ไม่ดีผมเชื่อว่าในแต่ละคนเนี่ยจิตใต้สำนึกไม่เหมือนกันครับแต่การทำงานเนี่ยมุ่งเป้าไปอย่างเดียวคือทำงานให้ออกมาดีที่สุด ซึ่งตอนตอนที่ผมโดนตรวจค้นรถเนี่ยคือเชื่อว่าทุกคนก็ได้เห็นกันแล้วแหละว่าผมถึงขนาดต้องโกนหัวโกนคิ้ว คือมันทำให้ผมรู้สึกว่า โดนกดดัน ทำอะไรไม่ถูก ถ้าตั้งสติไม่อยู่ผมไม่รู้ผมจะทำตัววางตัวยังไง เพราะว่าเวลาผมไป แถวห้างบิ๊กซีโลตัสซึ่งผมเคยไปประจำ ปรากฏว่าคนส่วนใหญ่ที่มองมาที่ผม แรกๆเขามองแบบ เหมือนเขาไม่ไว้ใจว่าบุคคลคนเนี้ย มันจะดีหรือมันจะร้าย ซึ่งผมเองวางตัวลำบากมากผมไปซื้อของผมแทบจะไม่อยากยืนที่ห้างเลย ซึ่งผมก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันที่แบบปกติได้ อันนี้อยากจะ อยากจะนำเรียนแค่นี้ครับเบื้องต้นครับ
ว่ามันเกินไปไหมอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าลุงพลไม่ออกสื่อก็จบแล้ว
จะตรวจสอบให้แล้วก็เรื่องของการทำหน้าที่ของตำรวจเนี่ยเดี๋ยวจะให้ทางจะจะจะพูดตอนนี้เลยว่าเร็วเร็วตอนนี้เลยครับ
คนนะครับการทำงานของเจ้าหน้าที่เรานะเรายึดถือการทำงานเพื่อคลี่คลายคดีนะถ้าท่านคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านได้เห็นผมมาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะครับครับก็ขอต้องขอขอบคุณที่ได้สอบถามคำถามนี้นะการดำเนินการของเราเนี่ยเราอยู่ในกรอบของกฎหมายซึ่งไม่ใช่ของทาง พยานคนใดคนหนึ่งที่เราต้องซ้ำแล้วซ้ำอีกที่ท่านเห็นเนื่องจากเราอยากจะใช้ความละเอียดรอบคอบทุกมิตินะครับในการสืบสวนคลี่คลายเรื่องที่น้องได้ สูญหายไปและพบเป็นศพและเสียชีวิตนะครับซึ่งเราใช้ความละเอียดรอบคอบเพราะฉะนั้นยิ่งเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจของทางคุณลุงหรือว่าใครก็ตามที่ได้รับการสอบสวนซ้ำแล้วซ้ำอีกตรวจนู่นตรวจนี่เพื่อเป็นการตัด พยานหลักฐานบางอย่างที่มันเกี่ยวเนื่องแต่ก็ท่านก็จะได้สบายใจด้วยในเรื่องของการแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ ขอบคุณครับ
ตำรวจเนี่ย วันแรกเราคือระดับรองผบตรไปเลยนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่และผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับเราพยายามแล้วก็ทำเต็มที่นะครับเรื่องให้ความยุติธรรมของประชาชนนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยเราก็จะทำต่อนะครับเราได้เบอร์กันแล้วเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ให้ดีสุดทุกคนสุดท้ายนี่เลย
อืม
ผมเชื่อว่าสื่อเนี่ยที่เขาอยู่ในพื้นที่เนี่ยผมเชื่อว่าสื่อเขาพยายามที่จะสืบพยานต่างๆช่วยทางเจ้าหน้าที่ด้วยเป็นบางอีกทางหนึ่งใช่ไหมครับ คือประเด็นไหนก็แล้วแต่ที่ทาง ชาวบ้านหรือแม้กระทั่งสื่อเขาไปสอบถามเนี่ยถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่ต้องตอบ ถ้าประเด็นไหนที่เราตอบไม่ได้ไม่ต้องตอบ ถ้าตัวไหนที่เราสามารถออกสื่อได้ ผมยินดีครับผมยินดีตอบทุกทุกคำถามทุกทุกอย่างที่ทางสื่อก็ต้องการครับ
เนาะ ใครจะให้สส
เนี่ย นี่แหละครับทุกท่านฟังสองรอบไปเลยนะ <laughs> เพราะว่ามัน มันเลื่อนมัน รีเพย์ไม่ได้มัน stop ไม่ได้เลยนะครับผมมันมันจะ หลุด เอ่อ เออมาคิดดูแล้วลุงพลแกก็ คือแกก็เด่นนะนะเด่นเด่นเด่นเกินนะนะ นะครับ แกบอกว่าแกวางตัวไม่ถูก นะครับ ถ้าไม่ออกสื่อนะครับผมคนก็ไม่รู้จักเยอะ นะครับก็คงไม่เป็นอะไร ในตอนนั้น อืมแต่ก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมต้องวิ่งออกสื่อขนาดนั้นนึกออกไหมครับทุกท่าน เออ คือจะบอกว่าสื่อเขาจะสัมภาษณ์เราปฏิเสธได้ ใช่ไหมล่ะ อืมแต่นี่ไม่เลยครับ นะครับออกหนักกว่าพ่อกับแม่เขาอีกอืม นี่แหละครับ ผมว่ามันก็จะได้เป็นบทเรียนให้กับ คดีอื่นในอนาคตนะครับว่า ถ้าใครที่ เป็นลักษณะนี้นะครับก็ อย่าเสลอไปออกสื่อเยอะนะครับ <laughs> ไม่งั้นโดนจับพิรุธนะครับผมเออต้องระวัง นะ ไม่ใช่ว่าโอ้ย ที่อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุดอะไรทำนองนี้ ไม่น่าจะไม่น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ อืม อ่ะทุกท่านคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับให้ทุกท่านได้เห็นเฉยๆว่า ลุงพลเนี่ยเวลาเกิดเรื่องไม่สบายใจเนี่ยต้องโกนคิ้วโกนหัวว่าอย่างนั้น นะเพื่อแก้เคล็ดแก้อะไรของเขาอะนะ เออ อันนี้ก็คอมเมนต์มาบอกเจ้านี่หน่อยแล้วกันว่ามันเพราะอะไรเผื่อมีใครรู้ <laughs> เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ